สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ระดับชั้นอนุบาล 2 นั่นเองค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆก็จะเรียนเกี่ยวกับตัวเลขการนับจำนวน เด็กๆก็เขียนตัวเลข ในแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ1 ถึง 20 นั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มบทใหม่กันนะคะดูบนกระดานของคุณครูเลย บนกระดานเนี่ยเขามีสัญลักษณ์อะไรคะ อันนี้เขาคือเครื่องหมายบวกนั่นเอง เครื่องหมายบวก วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเครื่องหมายบวกนั่นเอง เขาให้เด็กๆนับจำนวนแต่ละกลุ่ม แล้วเขียนตัวเลข แสดงจำนวนลงในช่องว่างนี้ค่ะ ค่ะ การนับของแต่ละกลุ่มนะคะ ก็คือมีของอยู่2กลุ่ม เด็กๆก็ต้องนับทีละกลุ่มก่อน แล้วก็เอาของ2อย่างนะคะ มารวมกัน จะได้ผลลัพธ์ หรือคำตอบนั่นเองค่ะ ค่ะดูข้อแรกนะคะ เขามีมะเขือยาวมาให้เด็กๆดูนะคะ อันแรกกองแรกเลย เขามีมะเขือยาวสีม่วง มาให้เด็กๆเด็กๆลองนับสิคะว่ามะเขือม่วงเนี่ยมีกี่อันนับพร้อมคุณครูเลยค่ะ 1 2 3 4 มีกี่อันคะ4อันใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนลงในช่องเลยเลข4ต่อไปเขาบอกว่ารวมกับ ทีนี้เรามานับกองที่2บ้าง นับมะเขือยาวกองที่2มีกี่อันคะ1 2 3 4ของคุณครูมี4อันเด็กๆนับได้เท่าคุณครูไหมคะนับได้เลข4เด็กๆก็แสดงค่าเขียนเลข4ลงไปเลย ทีนี้เลข4แล้วเขาบอกว่าเท่ากับ ทีนี้ให้เด็กๆนับรวม กองที่1แล้วก็กองที่2รวมกันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆนับเลย1 2 3 4 5 6 7 8ของคุณครูได้8แล้วของเด็กๆได้8เท่าคุณครูไหมคะถ้าคุณเด็กๆได้เลข8เด็กๆก็เขียนลงในช่องเลยเลข8ดูข้อแรก มะเขือฝั่งแรกคุณครูได้เลข4ก็แทนค่าเลข4ลงไป รวมกับมะเขือข้างหลังก็แทนค่าเลข4เด็กๆอ่านพร้อมกันเลยนะคะ4บวก4เท่ากับอันนี้คือเครื่องหมายเท่ากับ4บวก4เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ8นั่นเองค่ะข้อแรกเสร็จแล้วทีนี้ข้อ2 มะเขือเทศดูมะเขือเทศอันแรก มีเท่าไหร่คะเด็กๆนับพร้อมครูป๊อปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6ได้เท่าไหร่คะได้6ใช่ไหมคะเด็กๆก็แทนค่าด้วยเลข6ลงไปเลยในช่องว่าง เลข6แล้ว รวมกับ มะเขือเทศกองข้างหลังบ้างนับพร้อมกันค่ะ1 2 3 4ได้เท่าไหร่คะกองนี้ได้4เด็กๆก็แทนค่าเป็นตัวเลขเลข4เลย ดูสิคะกองแรกเขามีมะเขือเทศ6ลูก กองที่2เขามี4ลูกทีนี้เขาจะมารวมกัน เป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยรวมกันได้กี่ผลคะนับพร้อมกันสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้เท่าไหร่คะได้10ใช่ไหมอะคะเลข10มี1กับ0เด็กๆก็เขียนเลข1มี1กับ0แบบนี้ค่ะเลข10มี1กับ0ข้อนี้ เขาได้เท่าไหร่คะอ่านพร้อมคุณครูเลย6บวก4เท่ากับ10ต่อไปนะคะข้อ3นะคะเขามีหอมใหญ่มาให้เด็กๆนะคะเด็กๆดูกองแรกเลยนับพร้อมครูป๊อปเลยค่ะ1 2 3ครูป๊อปนับได้3เด็กๆนับได้3ไหมคะถ้าเด็กๆนับได้3เด็กๆก็เขียนลงในช่องว่างเลยเลข3ต่อไปนับกองที่2บ้าง1 2 3 4 5 6คุณครูได้6ใส่ตัวเลข6ลงไปเลยทีนี้3บวก6เท่ากับ เท่าไหร่คะเด็กๆก็นับรวมเลยได้เท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9คุณครูได้9เด็กๆก็ใส่ลงไปในช่องว่างเลยเด็กๆลองอ่านสิคะ3บวก6เท่ากับ9ค่ะการบ้านวันนี้ก็ให้เด็กๆทำในแบบฝึกหัดหน้าที่13นะคะเรื่องการบวกนะคะเด็กๆนับภาพแล้วก็ใส่แสดงจำนวนตัวเลขค่ะการบ้านก็ให้เด็กๆทำในหน้า13แล้วอีกอย่างหนึ่งให้เด็กๆเขียนเลข5แล้วก็เลข6ลงในสมุดการบ้านด้วยนะคะค่ะการบ้านก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ